สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อดีใจด้วยที่คุณได้เจอคลิปนี้นะคะ ไม่บังเอิญนะคะที่คุณได้เจอคลิปนี้ โอเค ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันเลยนะคะ วันนี้เฟิร์สใช้เป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ Heaven and Earth มาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆท่านที่พาไปเจอคลิปนี้ สับลื่นมาก หรือว่ามือไม่ลื่น มือเฟิร์สแบบ มันเหนียว โอเค ไม่ค่อยได้ใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ ก็วันนี้คลิปพิเศษละกัน ใบแรกค่ะ 6 ไม้เท้า Victory ว้าว พลังงานมาใบแรกก็เปิดสวยเลยอะ แล้วก็ 8 ไม้เท้า เอ้ย 8 ดาบ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles Eight of Pentacles แล้วก็ The Hangman ขยับให้อยู่ในจุดกึ่งกลางก่อน แล้วก็ King of Wands ขอสับไปด้วยละกัน Strength Queen of Pentacles Seven of Pentacles และ The Hierophant ใต้สำรับเป็น The World สวยงามค่ะ ถือว่าสวยงาม ถือว่าเป๊ะอยู่ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกดินพฤษภกันย์มังกร ราศีสิงห์ครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะทุกคน Energy พลังงานในช่วงนี้เหมือนแบบไม่รู้ว่าคุณติดกับดักอะไรอยู่ มันมีความที่แบบเหมือนคุณได้พันธนาการตัวเองไว้ ผูกตัวเองไว้จากความคิดก็ได้ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หลายๆคน หลายๆพลังงานเนาะ มันก็ไม่ทุกคน มันก็เป็นพลังงานรวมเนาะ เหมือนแบบกำลังติดกับดักในความคิดหรือเอาเชือกอะมาพันตัวเองไว้ ไม่ให้แบบมาพันตัวพันตา ไม่แบบให้ตัวเองแบบ มองไม่เห็นอะไร แล้วก็คิดอะไรไม่ออก เหมือนแบบติดกับดักทางความคิดอะ ถ้าเป็นแบบภาษาที่เฟิร์สแบบว่าเข้าใจเนาะ ติดกับดักทางความคิดก็คือ บางทีเหมือนคุณอาจจะคิดไปก่อน มันมีเรื่องเข้ามา มันมีเรื่องเข้ามาแบบกระทบนิดนึง มีปัญหาอะไรก็มาก็ตาม แล้วเหมือนแบบคุณคิดไปก่อน คิดไปเอง คิดไปแบบ กังวลไปก่อน คิดมาก คิดเยอะจนเกินไป จนแบบว่ามันมองไม่เห็นทางอะ มันไม่รู้จะต้องทำยังไงกับเหตุการณ์เนี้ย มันมืดแปดด้านเหลือเกินนะคะ แต่พลังงานเนาะ มันคือ พลังงานดี แต่มันมีนิดนึง ก็จะบอกว่ามันมีนิดนึง เพราะว่ามีไพ่8 8 2 8 มา ก็คือ8เนี่ย 8เนี่ยก็คือเป็นไพ่ ไม่ อันนี้กลาง อันนี้เสีย นะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการติดกับดักทางความคิด แต่คุณก็จัดการได้นะ ไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้ มันมีช่วงเวลาหนึ่งอะ ทุกคนมันก็ต้องมีความกังวลเข้ามาบ้างใช่ไหม ถ้าอยู่ในช่วงของการฝึกจิต ฝึกจิต ฝึกใจอะไรใดๆต่างๆนานานะคะ คุณสามารถจัดการได้ คุณเอาอยู่นะ ในความสามารถในการจัดการในทุกๆเรื่องของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นทั้งคนที่มีเซนส์ เป็นทั้งแสงสว่างให้กับผู้คนหลายๆคนได้ และในตัวคุณนั้นคุณไม่ธรรมดา หลายๆคนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำ เพราะว่ามีไฮโรแฟนขึ้นมา อยู่ในเป็นช่วงที่แบบเหมือน คุณแบบมีความเขาเรียกอะไรศรัทธา ทั้งในตัวเอง ทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนก็ได้ แล้วก็ในตัวคุณอ่ะ คุณมีความเป็น ครูบาอาจารย์อยู่ในตัว นะคะ มีการตื่นรู้ ตระหนักรู้ เข้าใจชีวิต ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลกนี้เป็นอย่างดีว่าโลกนี้มันดำเนินยังไง มันดำเนินการสิ่งต่างๆไปด้วยอะไร มันมีกฎธรรมชาติเนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลง ตอนเนี้ยคุณได้ตระหนักรู้แล้ว เหมือนแบบหลายๆคนก็ปลดล็อกความคิดละ ปลดล็อกเรื่องของความกังวล ความคิด การพันธนาการตัวเองไว้ ซึ่งเนี่ยใบแรกที่เปิดขึ้นมาคือ Victory คือชัยชนะ คือความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้น หลักๆเราเห็นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณมีความเป็นผู้นำนะ แล้วก็ไฟลุกโชนเลย เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่แบบ งานนี่แบบว่า เป็นคนที่ create มีความคิดสร้างสรรค์ คิดงานเก่ง ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน ในเรื่องของการงาน แล้วก็สามารถแบบจุดประกายให้กับคนรอบข้างได้อะสมมุติคนเนี้ยเขามีความเก่งแต่แบบทางเนี้ยใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ คุณสามารถไปจุดประกาย คุณเห็นข้อดี คุณเห็นอะไรดีๆในตัวผู้คนในตัวคนอื่นด้วย ไม่ใช่ในตัวคุณเองนะ ในตัวคุณเองด้วยก็หนึ่ง แต่คุณเห็นในตัวบุคคลอื่นด้วย คุณไม่เคยแบบกลัวว่าใครจะได้ดีกว่า คุณยินดีด้วยซ้ำกับทุกๆคนที่แบบเขาแบบเขาเก่งเขาได้ดีอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบคุณมีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็หลายๆ energy เนาะ มีพลังงานของ ฝ่ายผู้ชาย masculine แล้วก็ feminine ด้วยนะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะ อันเนี้ยใบเนี้ย Queen of Cup คุณเป็นคนที่มีเซนส์ บางคนก็ถนัดแบบเวลาช่วงแบบคิดงานตอนกลางคืน แล้วก็มีคนที่แบบเป็น perfectionist เป็นคนที่จัดการเรื่องการเงินของตัวเองได้แบบโอเคเลย แล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยคุณไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ คุณเป็นคนเป๊ะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการวางแผนสิ่งต่างๆ ในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงเซนส์สัญชาตญาณเหมือนแบบก่อนหน้าเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ฟังอยู่อะค่ะ มีเหมือนแบบการใช้ความคิดใช้เหตุผลอะไรมากเกินไป เหมือนตอนนี้คุณปรับมาแบบเหมือนใช้ความรู้สึกด้วยอะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้เซนส์ของตัวเองนำทางด้วย มันเหมือนแบบมัน balance กันมากขึ้น มันเหมือนแบบ คุณสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างดีขึ้นมากขึ้นจากที่แบบเหมือนมัน balance เนาะมันต้อง balance ทั้งความคิดแล้วก็ความรู้สึกอะมันต้องแบบ ไปด้วยกัน มันต้องรอไปด้วยกัน แต่ถ้าสุดโต่งไปทางไหนทางนึง มันก็ต้องแบบ เปลี่ยนเนาะ แต่ทุกคนเฟิร์สพูดเลยว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ พัฒนาได้ ฝึกฝนได้เหมือนกัน ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน มนุษย์ทุกคนเนาะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน จะตื่นก่อนหรือตื่นหลัง อันนี้ก็อยู่ที่วาระของแต่ละคนนะคะ อยู่ที่วาระของแต่ละคนช่วงจังหวะเวลา หลายๆคนที่เข้ามาฟังเฟิร์สคิดว่าเหมือนแบบคุณได้ตระหนักรู้แหละ คุณได้ตระหนักรู้สิ่งต่างๆ เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลกได้เป็นอย่างดี แล้วก็อีกอย่างนึงเนาะ คุณเลือกที่จะเดินออกจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตอะ คุณแบบไม่กลัวสิ่งใดนะ คุณสามารถหันหลังให้ได้ คุณสามารถเดินออกมาจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ หลายๆคนที่มีความเป็น people ท่าน people pleaser ใช่ไหม แบบว่ากลัวแบบคนอื่นจะไม่ยอมรับหรืออะไรเงี้ย มันจะมีแบบคนเนี้ย เฟิร์สก็เคยเป็นนะ เฟิร์สรู้สึกว่ายังมีเหลืออยู่บ้างนิสัยเนี้ย เพราะว่าเรา มันก็ไม่เชิงแบบกลัวคนอื่นไม่ยอมรับ กลัวว่าเขาจะมองไม่ดี กลัวว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อะไรเงี้ย เราขี้เกรงใจอะไรเอ่ยใดนะคะ แต่ในตอนเนี้ย ในตัวคุณอะก็คือ หนักแน่นหนึ่งเลยหนักแน่น พร้อมที่จะสร้างหลายๆคนได้เริ่มสร้างแล้ว หลายๆคนได้หว่านเมล็ดพืชของตนเองแล้ว ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าใครที่หว่านเมล็ดพืชยังไงอ่ะ มันจะเจริญเติบโตงอกงามแบบนั้นเลย คุณหว่านอะไรไปมันก็จะได้รับแบบนั้น เหมือนการที่ถ้าเกิดว่าพูดในแบบเชิงที่แบบ เข้าใจง่ายก็คือการที่เราจะ กระทำสิ่งใดอ่ะ อดีตเนาะ ไอ้ผลของการกระทำปัจจุบันเนี่ยมันมาจากการกระทำในอดีตของเรา ในอดีตของเราเคยทำอะไรมาบ้าง แล้วปัจจุบันเราเจออะไร จงยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผลของมันเสมอ ไม่ว่าสมมุติคุณจะโดนโกง คุณจะ อยู่ดีๆมีคนเข้ามาแบบนินทาว่าร้ายด่าหรือทำร้ายหรืออะไรเงี้ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะคะ ถ้าตอนเนี้ยยังหาเหตุผลไม่เจอไม่ต้องไปหาค่ะ เราจงยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สร้างสัญญาต่อ เราไม่สร้างกรรมเพิ่ม เราสร้างกรรมดีของเราต่อไปโฟกัสที่ตัวเรา อะไรที่มันจะเข้ามาโอเคน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ เนี่ยคุณแบบเดินออกมาจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ พร้อมที่คุณเห็นแสงสว่างข้างหน้าแล้วอะ คุณรู้ว่าแบบความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า คุณรู้ว่าแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต อะไรที่ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณเลือกที่จะแบบเดินออกมานะคะ แล้วก็หลายๆคนปลดล็อกเรื่องของความคิด ความกังวลอะไรต่างๆได้ โดยการที่คุณรู้ทันความคิดของตัวเองมากขึ้น รู้ทันสภาวะอารมณ์ตัวเองมากขึ้น เป็นผู้ดู จากที่เราเป็นผู้เล่นใช่ไหม เราเป็นผู้เล่นแบบไหลตามโลก เล่นตามแบบเกมโลกอ่ะ โลกนี้มันก็เหมือนเกม มันก็เหมือนโฮโลแกรม มันก็เป็นมายาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันเป็นจริงเลยนะคะ มันไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอนเลยนะคะ แล้วคุณรู้ว่ามันเป็นมายา มันเป็นเกม ฉันแบบเบื่อแล้วที่จะเล่นเกม ฉันขอเป็นผู้ดู ฉันขอเป็นผู้สังเกตการณ์ละกันณตอนนี้เหมือนคุณได้ดูตัวเองมากขึ้น กลับมาโฟกัส กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ทำสมาธิฝึกจิต พัฒนาตนเอง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกำลังหลอมรวมนะ ให้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ตอนที่คุณทำไม่ว่าคุณจะเจออะไรจงยอมรับ แล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ใครจะมาทำร้ายอะไรอะให้อภัยเขาอโหสิกรรม เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่บังเอิญเนาะ มันมีเหตุและผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราอาจจะเคยไปทำอะไรให้เขาก็ได้ในชาติที่แล้ว หรือในอดีต เราอาจจะเคยแบบทำร้าย หรือแบบคดโกงโดยไม่รู้ตัว หรืออะไรต่างๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือเราเคยแบบ เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ไอการพูดของเราอ่ะ มันไปสร้างสัญญา ไปสร้างพันธสัญญาให้กับเขาคนนั้น เขาคนนั้นก็มีความสาปแช่งเรา สมมติเราพูดไปด้วยความเป็นห่วง แต่เขาตีความว่าเราด่า เพราะคำพูดเราอาจจะแรงไปอะไรเงี้ย มันกลายเป็นแบบ เฮ้ยเราหวังดี แต่ตัวเขาแบบ แอบด่าเรา โกรธเรา แค้นเราอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นสัญญาทีเนี้ย ต่อจากนี้ไปเราก็ต้องระวังเรื่องของความคิด ระวังเรื่องของคำพูด อารมณ์ ความรู้สึกของเรามากขึ้น เราต้องเป็นนายของจิต อันนี้สำคัญมากเลย เมื่อไหร่ที่จิตเป็นนายเราอะ เราก็จะแบบไหลตามอารมณ์ ไหลตามคิดลบ เป็นคนที่คิดลบ ชอบด้อยค่าตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ฝึกได้นะทุกคน ไม่ว่าก่อนหน้าเนี้ย หรือในอดีตเราจะเกิดมาฐานะอะไร เราจะเป็นคนยังไง ไม่เอาไหนแค่ไหนนะคะ ทุกคนพัฒนาได้ ทุกคนมีพรสวรรค์ข้ามภพข้ามชาติ ชาติที่แล้วชาติก่อนๆ คุณเคยมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ คุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีศักยภาพที่มันไร้ขีดจำกัดที่มันสามารถพัฒนาได้ฝึกฝนได้ เพราะฉะนั้นจงวางใจแล้วก็เชื่อมั่นในตนเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลครุ ผู้พิทักษ์ประจำตนหรืออะไรก็ตามที่แบบอยู่ที่มิติที่สูงกว่าเราหรือแบบ ไอเนี้ยกำลังเหมือนคอย support คอย guideline คอยสนับสนุนคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่เสมอ นะคะขอให้รู้ไว้เลยว่าเอาจริงๆเฟิร์สรู้สึกว่าใบเนี้ย เหมือนคุณเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงนะ หลายๆคนน่ะแทบ เอาง่าย ทุกคนน่ะทุกคนแหละที่เข้ามาดูอะเฟิร์สรู้สึกว่าคุณเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงที่ลงมาเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อโลกใบเนี้ย เพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้ลงมาเพื่อแบบทำอะไรสักอย่างที่ดีๆที่เป็นประโยชน์ ลงมาเพื่อแบบสร้างแรงบันดาลใจลงมาเพื่อสร้างสรรค์นั่นแหละมันสร้างสรรค์มันมีหลายอย่างเนาะลงมาเพื่อแบบสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองก็ได้แล้วเนี่ยพอคุณสร้างสรรค์ชีวิตคุณไหมใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบอย่างมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นต่อๆไปได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเฟิร์สก็ดีใจ เหมือนตามคลิปเลยเนาะดีใจที่คุณได้เจอคลิปนี้จริงๆเพราะว่าเฟิร์สรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ มากๆในการที่เราฟังปุ๊บแล้วเราไม่ปฏิบัติมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเราก็แค่เหมือนแบบอาจจะเกิดปัญญา แต่ว่าถ้าเกิดเราฟังปุ๊บเอาเราไปปฏิบัตินั่งสมาธิด้วยฝึกจิตไปด้วยหาข้อมูลเพิ่มเติมจากที่สมมติอะเฟิร์สแบบอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างอาจจะอธิบายไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่เข้าใจอะไรบางส่วนนะคะลองไปหาข้อมูลต่อแล้วก็เอามาพัฒนาร่วมกันเอามาไม่ใช่ร่วมกันด้วยกันพร้อมไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยฝึกไปด้วยกันนะคะมันก็จะยิ่งได้มันก็จะได้แค่เนี่ยได้ที่ตัวเราอ่ะไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะแล้วก็ เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้าง ตอนนี้เหมือนแบบมันถึงเวลาแล้ว ที่แบบเหมือนคุณกำลังจะเริ่มสร้างสิ่งใดอ่ะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณมองทะลุนะ คุณมองเห็นโอกาส ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าสมมติยังไม่ได้เริ่ม ลองสำรวจตัวเองว่าติดเรื่องอะไร กังวลหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า กลัวว่ามันจะแย่ไหม ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เชื่อมั่น จิตวิญญาณคุณจะ มันจะนี่ แต่มันต้องมีการฝึกจิตล้อไปด้วยกันนะ มันเหมือนแบบเพิ่มความมั่นใจให้กับเราอะ แต่ว่าถ้าเราเดินไปอย่างเดียว เราจะหาเงินอย่างเดียวอะ เดี๋ยวมันก็จะมีแบบ มันก็จะมีความกลัว มันก็จะมีความไม่มั่นใจอะ มันการฝึกจิตเรา การทำแบบอะไรที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ มันก็จะติดติดดับดับทุกคนนะคะ โอเค พลังงานก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่ <coughs> อ่ะ เฟิร์สจะใช้ต่อไปเฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ The Metaphysical Cannabis Oracle Deck นะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่ย้ายมาก็ยังไม่ได้ใช้เลย ก็ มาใช้คลิปนี้ละกัน ใบแรกนะคะ Restoration เหรอ เฟิร์นอ่านผิดไหม ถ้าอ่านผิดก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ Change Beyond ว้าว Beyond มา สวยงามทุกคน Creation Channel ว้าว I love you Future Love Letter I love you Justice เฮ้ย Justice ก็มา มันก็ให้เอาจริงๆ มันมีความคล้ายคลึงกับ มันมีบางใบนะที่มันสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ค่ะ แล้วก็คีย์ ว้าว คุณได้คีย์ด้วยนะ แล้วใต้สำรับก็เป็น Let Go สวยงามทุกคน ไม่ได้อ่านนานแล้วก็เปิดมาก็ไพ่เฟิร์สก็เข้าใจทุกๆไอ้นี่ด้วยยกเว้นใบนี้ เดี๋ยวเฟิร์สขอไปหาคำแปลแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค มันประมาณว่าการฟื้นฟู การฟื้นฟู การฟื้นคืนชีพอะไรก็ได้เนาะ การเยียวยาอะเฟิร์สตีไปเป็นการฟื้นฟู การ balance และการชั่งน้ำหนัก การประเมิน เอาทุกการไปเลยนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดเป็นการฟื้นฟูก็คือเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะแบบพัฒนาฟื้นฟูเยียวยาภายในของเราจิตใจภายใน เมื่อเราเปลี่ยนจากภายในภายนอกเราจะเปลี่ยนตามคำว่าเปลี่ยนมาแหละ การแชงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันเป็นสัจธรรมเนาะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอะมันคืออนิจจังความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลง มันเป็นกฎธรรมชาติ ทุกอย่างมันขับเคลื่อนอยู่เสมอ มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเป็นกฎธรรมชาติที่มันไม่สามารถเลี่ยงได้ ทุกๆคนจะเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ เนี่ยจิตที่แข็งแกร่งของเราจะเอาอยู่ในทุกๆเรื่องนะคะ Beyond ก็คือเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายเนาะ ถ้าเฟิร์สจำไม่ผิด เรื่องที่แบบว่า อ่ะ ต้อง search แล้วกันเพื่อความแน่ใจ โอเค เฟิร์สดูใน Google Translate เขาบอกว่ามันแปลว่าเหนือกว่า ก็เหมือนเหนือความคาดหมายหรือเหนือกว่าก็ได้ อะไรที่เป็นจิตวิญญาณชั้นสูง อะไรที่แบบเหมือนคุณมีจิตวิญญาณที่เขาอยู่ higher self ก็ได้ หรือนางฟ้าหรือเทวทูตสวรรค์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองโอบกอด แล้วก็ ส่งความรักไร้เงื่อนไขคุณอยู่เสมอ เนี่ย เหมือนแบบเขาเรียกอะไรต่างมิติหรือมิติที่สูงกว่าเราเนาะที่จิตวิญญาณที่เขาอยู่มิติที่สูงกว่าเราอะที่เขาไม่ได้ลงมาเกิดหรือว่า ใครที่เป็น starseed เนาะที่แบบลงมาเกิดอาสาลงมาเกิดแล้วยังไม่ค้นพบตัวเอง หรือว่ายังแบบยังจำตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมาฝึกจิตเชื่อมกับจิตวิญญาณภายใน แล้วก็ถึงเวลาที่แบบคุณจะจำตัวเองให้ได้ มันต้องมีสักวันแหละ ถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนเนี้ยดีกว่าแบบรอให้มันช้ากว่านี้ lightworker ด้วยอะไรด้วย ใครที่แบบเพิ่งเข้าเส้นทางมา แล้วมาเจอคลิปนี้ค่ะมันถึงเวลาที่แบบถ้าสมมติยังงงๆกับสิ่งที่เฟิร์สพูดอยู่ลองหาข้อมูลตอนเนี้ย คนที่ออกมาแชร์เกี่ยวกับ lightworker ชาวแสง starseed เกี่ยวกับจักรวาล เกี่ยวกับพลังงาน เกี่ยวกับ matrix โลกใบนี้เป็นโลกมายา3มิติ 5 มิติที่ 5 มิติที่ 3 คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ search ดูใน YouTube ได้เลยนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ในระหว่างนี้ก็ฝึกจิตไปด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่าแบบเขาเรียกอะไรอะ การนั่งสมาธิก็คือต้องสม่ำเสมอ อ่ะถึงแม้จะแบบนิดๆหน่อยๆมีแบบไอ้นี่บ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ ประมาณนี้เหมือนรูปภาพเลยเนี่ย อะไรที่แบบเขาอยู่มิติที่สูงกว่า เขาคอยโอบกอดคุณด้วยแบบ ความรักที่ไร้เงื่อนไข เขาไม่มีเงื่อนไขนะ จิตวิญญาณที่แบบ เขาอยู่มิติที่สูงกว่าเราอ่ะ หลายๆคนที่เนี่ยเหมือนแบบตื่นมานานแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ ที่ขึ้นมิติที่5แล้วก็คือเขาก็แบบเขาเรียกอะไรผ่านเขาเรียกอะไรผ่านกระบวนการรักไร้เงื่อนไขแล้วซึ่งตัวเฟิร์สก็ยังไม่ถึงเหมือนกันเฟิร์สยังไม่รู้ติดอะไรเรื่องความกลัวหรือว่ากลัวผีหรือเปล่ามันก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆหรือยังกลัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มันก็ต้องฝึกฝนกันไปต่ออีกเนาะ ก็คือ แบบ แต่เฟิร์สคิดว่าอะไอความรักไร้เงื่อนไขอะเฟิร์สก็แบบพอที่จะเข้าถึงได้บ้าง เป็นบางคราวมันก็ยังไม่แบบเสมอไปเราต้องเหมือนจะต้องฝึกอะเฟิร์สก็ไม่อยากจะบอกว่าเฟิร์สถึง way ไหนแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าความคิดสร้างสรรค์นี่ใช้สมองซีกขวาหรือเปล่าขวาหรือซ้ายนะ ฝึกใช้สมองซีกขวาอ่ะไอสมองที่มันจะมีความคิดเหตุผลตรรกะหรืออะไรต่างๆเนาะอยู่ฝั่งหนึ่งอีกสมองซีกหนึ่งไม่รู้ขวาหรือซ้าย <laughs> ไม่รู้ขวาหรือซ้ายไม่รู้ซ้ายหรือขวา นะคะส่วนที่เป็นไอเนี่ยให้เราฝึกการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วไอ้ตรงเนี้ยไอ้การที่เรานั่งสมาธิอะเราจะคิดงานได้เราจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยนะคะแล้วเราก็สามารถ manifest ได้นี่ manifestia ก็คือการเสก หลายๆคนเนาะอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกฎแรงดึงดูดการ manifest แล้วเวลาที่เรานั่งสมาธิเราใช้ความคิดสร้างสรรค์เราใช้การเห็นภาพแล้วพลังงานเราต้อง balance ด้วยนะเราต้องอยู่ใน vibration ที่แบบมีความสุขแล้วเราต้องเห็นภาพนั้นจริงๆเราต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของเราแล้ว เราเป็นคนคนนั้นแล้วอย่างเช่นเราจะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าง่ายด้วยมันก็ต้องฝึกฝนเหมือนกันอันเนี้ยนะคะเราก็สามารถฝึกไปด้วยกันนะคะ การ channel หรออันเนี้ยเฟิร์สคิดว่าเหมือนแบบเป็นการที่แบบเชื่อมต่อเนาะเคยได้ยินคำว่าการ channeling ไหม เฟิร์สอะแบบเคยดูคลิปผ่านๆเนาะการ channeling ที่แบบบางคนที่เขาเรียกอะไรอะอยู่กลุ่มดาว Pleiadian หรืออะไรต่างๆเหมือนเขา channeling จากต่างมิติอะ มาเพื่อแบบอะไรสักอย่างมาให้ข้อมูลต่างๆหลายๆคนก็อาจจะ channeling กับสัตว์ก็ได้นะเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้เชื่อมต่อกับสัตว์ได้นะคะแล้วก็ I love you อันนี้ก็เหมือนแบบ จดหมายถึงคุณในอนาคตเหรอ เหมือนแบบตัวตนคุณตัวตนคุณในอนาคตอะกำลังจะบอกว่าแบบเหมือนเขารักคุณมากรักอย่างไร้เงื่อนไขเลยเขาอยากให้คุณได้แบบพัฒนาอยากให้จิตคุณยกระดับอยากให้คุณได้ผ่านในทุกๆบททดสอบเขาคอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ จะเรียกว่า higher self ก็ได้หรือว่าจิตเดิมแท้ของคุณก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเนาะก็จะเป็นจิตเดิมแท้ที่เขาอยู่ข้างในที่สุดที่เราชอบลืมตัวเองที่เราไม่เคยฟังเขาเลยที่เราแบบไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ยเขาอยู่ข้างในนะคะต้องผ่านครูรู้ก่อนอย่างแรกเลยเราก็ต้องเชื่อม เราต้องเคลียร์จิตสำนึกจิตใต้สำนึกมันจะเป็นวงกลมอะเดี๋ยวเฟิร์สวาดให้ดู แป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นจิตสำนึกเรา คือวิญญาณ ส่วนวงกลมรอบนี้ เป็นจิตใต้สำนึก อ่ะ จิตใต้สำนึก อันนี้เป็นครูรุของเรา แล้วก็ อันนี้เป็นจิตเดิมแท้ จิตวิญญาณ จิตเดิมแท้ของเรานะคะ เราก็ต้องกระเทาะ ต้องเคลียร์ ขัดเกลาจิตสำนึกของเราก่อน อะไรที่เราไปรับมา สิ่งต่างๆ นิสัย ความเชื่อเดิมๆ ความคิดลบๆ อะไรเงี้ย เราจะฝังมันเหมือนนิสัยเราอะ มันคือวิญญาณของเรา ตัวดำตัวขาว อะไรอย่างเงี้ย ลองไปฟังนะคะ เฟิร์สแนะนำนะ ที่เฟิร์สฟังแล้วเข้าใจอ่ะ เป็นคลิปของครูปูเป้ปลดล็อกชีวิต ลอง search ใน YouTube ดู แล้วก็เลือกคลิป ลองเข้าไปใน playlist ของช่องครูเขาค่ะ แล้วก็เลือกเอา เลือกดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจิตใต้สำนึกใช่ไหม จิตใต้สำนึกเนี่ย เก็บมาตั้งแต่อดีตชาติเลย เราเคยแบบฝังใจอะไรปมในอดีต เรามีอะไรอะไรเงี้ย เราก็ต้องนั่งสมาธิเพื่อเคลียร์ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ เราถึงจะเชื่อมกับครูของเราได้ ผู้พิทักษ์ของเราได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วพอเราผ่านครูปุ๊บ เราก็จะเจอจิตเดิมแท้ อันเนี้ยเฟิร์สฟังจากคลิปครูบุเป้เลย ซึ่งเฟิร์สก็ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้เหมือนกันทุกคน แต่ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็แบบขัดเกลาตัวเองอยู่ ฝึกจิตพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ เราก็ พัฒนาไปด้วยกันนะคะ โอเค ต่อไป justice justice นี้ก็เหมือนไพ่ justice เนาะ ความยุติธรรม ความชัดเจน การ balance ก็ได้นะคะ แล้วก็ เนี่ย มันประมาณนี้ ความยุติธรรม เดี๋ยวนะ แปลเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ถูกแล้ว justice ก็คือความยุติธรรม หลายๆคน ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยอะไรเงี้ย ต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ แล้วก็ คอยสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณไม่มีอะไรบังเอิญเลย ทุกๆสถานการณ์ ลองสังเกตดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเจอนกเจออะไรก็ตาม หรือว่าเจอเลขซ้ำๆ อย่าเพิกเฉยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมีความหมาย หรือความฝันของคุณอะ มันเป็น keyword สำคัญนะคะ แล้ว key มันก็เปรียบเหมือนดั่งปัญญาก็ได้ สติปัญญา ญาณปัญญา ญาณทัศนะ หรืออะไรก็ตามเนาะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญา ลอง ถ้าเกิดยิ่งมีการฝึกจิตพัฒนาตรงส่วนปัญญา ตรงส่วนตาที่3ของเราเนี่ย คุณจะแบบ ไปได้ไวอะไปได้แบบอย่างก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ let go ก็คือลุยเลยค่ะณตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองมี passion กับอะไร ชอบอะไรบ้าง อยากจะทำอะไรลงมือทำได้เลย ไปให้สุดขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็วางใจในจักรวาล วางใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เวลาที่เราพลังงานดี เวลาที่เราคอยเคลียร์สภาวะ เวลาที่เราโฟกัสตัวเอง พัฒนาตัวเอง พลังก็จะอยู่ที่เรา แต่เมื่อไหร่ที่เรามัวแต่สนใจสิ่งภายนอก เรามัวแต่สนใจสิ่งรอบข้าง โดยที่ลืมสนใจตัวเอง ลืมโฟกัสตัวเองอะเราจะไม่รู้เลยว่าเรามีจุดไหนที่เราต้องเปลี่ยนแปลง เรามีจุดไหนที่เราต้องพัฒนาบ้างนะคะ เราก็จะรู้แค่แบบชีวิตคนอื่นอะเราก็จะรู้แบบเนี่ยโลกมันไปยังไงและ แต่เราก็จะไม่รู้ใจตัวเองเลย เราก็จะไม่เข้าใจตัวเอง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาหรือฝึกฝนไปทางไหน เราชอบอะไร เราควรทำอะไรต่อดี เพราะฉะนั้นกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองรัก ทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็ในการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ต้องกดดันตัวเอง ช้าๆแต่มั่นคง ไปเรื่อยๆ enjoy กับชีวิต แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันไหนไม่ได้ยิ้ม ยิ้มด้วยนะคะทุกคน ยิ้มในกระจกบอกรักตัวเอง โอบกอดตัวเองในทุกๆวัน ให้กำลังใจตัวเอง แม้จะแบบทำสำเร็จในสิ่งเล็กๆน้อยๆอะค่ะ หรือว่าทำผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ ก็ให้กำลังใจไม่เป็นไรเธอ เอาใหม่ได้ เธอเก่งมากเลยนะ ชมตัวเองเยอะๆ เก่งมากเลยนะเว้ย เรียกชื่ออะไรเงี้ย เฟิร์ส เอ็งมันโคตรเก่งเลยว่ะ อะไรเงี้ย ชมไปเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถ แบบ enjoy แบบเด็กๆได้ จงเอาความเป็นเด็กของตัวเองกลับคืนมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้เราได้พัฒนาตนเอง ฝึกจิต แล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ